Earth is แล้วก็ our our hope พิมพ์ตรงนี้ Earth is our แล้วก็ hope มาที่ดวงจันทร์ เฮ้ย หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ตรงไหนนะที่ว่าที่มันจะวาร์ปได้ เดี๋ยว เฮ้ย ลงมาฟรีเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ต้องปีนขึ้นไปใหม่เลย เฮ้ย Earth เดี๋ยว Earth is our hope เฮ้ มาตรงนี้ กดเข้าไป เออ มานี่ก่อนก็ได้ แบ็คโฮ รหัสคือ สองเก้าหนึ่งสาม หก เก้าหนึ่ง ห้าแปด อืม ตรงนี้มีรหัสอีก เฮ้ย จอด อ่ะ รหัส เก้าแปด สองหกศูนย์ อ่ะ ไป เฮ้ย เฮ้ย เออ แบ็คโฮเบคอน ไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปสิ เข้าไป กดไม่ค่อยจะติด โถ เอ็กซี่เหมือนเดิม รหัสเก้าหนึ่งสามห้า ขอให้ได้เถอะตอนเนี้ย สองหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง อ่ะ โอ้ย ตกอีกแล้ว โอเค ได้แล้ว Galaxy Bacon ไปดูตรงรหัสลับอีกอันหนึ่ง รหัสลับอยู่ตรงพีระมิด ไอ้ตรงที่สีสีคลิปที่แล้วที่บอกอะ ไอ้ตรงที่เป็นสีสีซึ่งผมก็ไปนั่งหามาละ รหัสก็คือ เอ่อ เดี๋ยวแหลก รหัสคือห้าหก สี่ แปดสอง หนึ่ง ห้าหก เก้าเจ็ด ฮ่าถูกด้วย อุ้ย มัมมี่เบคอน แล้วก็ แอปติ เคียเตอร์เบคอน นะที่รับอยู่งี้เลย กระโดดไป กระโดดไปกระโดดไป ฮึบ เป็น โอ้ โอ้โห โอ้แล้วไปไง โอ้โห โอ้ย เอ้ยไปไม่ได้ด้วย แหมทำทางกั้นไว้ ฮึบ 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 ตกขึ้นเริ่มใหม่นะ ใจเย็น นี่คืออะไรเฮ้ย ฮายโกะเบคอน อ่านถูกป่ะ เรือ เดินทางนี้ก่อน นะไปเฮ้ย มันไกลไม่รู้จะทำไมทำทางคดเคี้ยวต่อมาแค่นี้ปุ๊บปุ๊บจบละทางทางทำไมทำคดเคี้ยว ให้มันยากไปอีก ถึง อย่าตกนะตกนี่คือแบบร้องอ่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย บีชบอลเบคอน เฮ้ย โอ้โห เขากด นี่ไม่มีทาง โอ้โหมีสองทาง ทางนี้เอ้า อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ย แบงค์ จิมอะไรวะจิมปูเบคอนนะ เดี๋ยว มันดูยากๆนี่ ซิน เบคอน ไม่ใช่ออกไปแล้วเริ่มใหม่นะไม่เอานะ เออ อันนี้คือยังไงเนี่ย เฮ้ย ฮะ ฮะ คืออะไร ต้องเหยียบไม่ถูกเหรอ ปุ๊บไม่ใช่ ปึ๊บอ้าว <laughs> งงงง เฮ้ย yes อืส อ่า อ่านไม่ออก เฮ้ย โอ้โห yes fish bacon <laughs> กว่าจะได้ โธ่ คลิปหน้าๆเราก็ต้องไป เพราะมันก็ต้องยากอีกคลิปหน้า ฮึบ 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 ฮึบเออ ขอร้องอย่าแหลก yes อู้ไฟเบคอน ได้เฉย นี่น่าจะต้องมา ตรงนี้ เลยว่า ฮึบ ฮึบ แล้วก็ เฮ้ย อยู่ดีๆก็ปีนขึ้นตรงนั้นได้เฉย <laughs> แล้วก็เหลือตรงนี้อีกที่มันกระโดดยากๆเพราะพื้นมันลื่น โอ้ จะจบไหมในคลิปเนี่ย <laughs> จะตกจะตกจะตก โอ้ยคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ เฮ้ย เห็นอะไรแปลกๆไหม เห็นอะไรแปลกๆปะ โอ้ไว้คลิปหน้าไว้คลิปหน้าโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปุ๊บอ่ากดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ไปละ